องกระปุกพอ <laughs> Day and night <laughs> พอนะ ถ้าจริงๆอ่ะ ถ้า15 กรัม380มันโดน EMS ไง เดี๋ยวฉันลองไปคุยดูก่อน ไปคุยกับร้านนั้นดูว่าเอากระปุกใหญ่มาขายได้ไหม สั่งเขาไว้ได้ร้านนั้นอ่ะ เพราะว่าฉันเคยสั่งนะ ก็เหมือนทาให้ได้ทั้งเดือน แต่จริงๆกระปุกเล็กก็ได้นะ ก็กระปุกเล็กก็5 กรัม10กับ10 กรัมก็300ฉันจะเอามาแบ่งอย่างเงี้ย ไม่ได้แบ่งเราเหมือนเอามาทาแบ่งทา เราทาคู่กับการ์นิเย่ไง เราจะเหมือนกับว่าใช้ไม่เยอะ จริงๆก็เยอะนะ เยอะอยู่ แต่ว่าเหมือนกับว่าปกติมันต้องมีครีมกันแดดหลังจากทานี่ด้วย แต่เราได้สบู่แล้วนะ เราต้องค่อยๆเก็บไป ก็ประหยัดอ่ะ เราต้องฝึกประหยัด ด้วยความที่เราไม่ปกติมาหลายปีไง แล้วก็เหมือนกับว่าวาระจิตเราสลับได้อะไปสลับคนนู้นคนนี้แบบคนสันดานแบบฟุ่มเฟือยมาอะไรแบบเนี้ย เราคิดแบบนั้นเราก็เหมือนกับว่าเจ็บใจอะ ก็เหมือนร้องไห้เราก็เหมือนกับว่าทรมาน แล้วเราก็เหมือนกับว่ามีภาวะจิตใจที่แย่ลง เนื่องด้วยว่าอยู่ดีๆเสียงก็มีอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็คิดว่าแล้วด้วยไปดูทีวีไงเราก็เหมือนกับว่าเพ้อหนักเลยทีนี้คิดว่าตัวเองแบบว่า แล้วบุญไม่ถึงที่จะรู้ใช่ปะ น่าจะใช่นะเหมือนกับว่าถ้าบุญถึงตั้งแต่แรกนะเขาอาจจะบอกเราว่าแต่จริงๆเขาพยายามบอกเราหลายรอบแล้วนะ เราไม่แน่ใจเรื่องนี้นะเหมือนกับว่าเราไม่รู้หรอกเรื่องเนี้ยแต่เขาพยายามพูดให้เราเข้าใจอ่ะ แต่เราไม่เข้าใจประมาณนั้นแหละด้วยความที่เกิดมาเป็นคนอ่ะเป็นคนอยู่ดีๆเฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันเลย เล่าใหม่ก็ได้เหมือนคนคุยกันดังๆอ่ะดังๆอ่ะเสียงดังๆอ่ะไม่ใช่ปัจจุบันเนี่ยจุดธูปไปเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วที่อภิญญาที่เหมือนกับว่าบังคับว่าจิตให้เหมือนกับว่าเราต้องพูดนะ หมายถึงว่า มันดังอ่ะเราก็คิดเฮ้ย เราแบบบ้าปะเนี่ยคนอยู่ในห้องคนเดียวใจคิดว่าเฮ้ยโดนแกล้งแน่เลยผู้ชายแกล้งฉันแน่เลยประมาณนี้เลยฉันได้ยินเสียงผู้ชายก่อนแล้วเหมือนกับว่ามีเวลาไปไหนนะจะมีคนคอยตาม ฉันก็เลยเหมือนว่าจิตประสาทเลยทีนี้ประสาทกินเลยเว้ย โอ้ ประมาณนี้แหละ แล้วเขาก็มาบอกฉันเหมือนกับว่าอีกคนนึงอ่ะเขามา inbox ไงฉันก็เลยเหมือนกับว่าฉันก็บังคับตัวเองไม่ได้แต่เหมือนเขาพูดอะไรใส่ฉันว่าประมาณเนี้ยนะเหมือนกับว่าพูดกับฉันว่า ผู้ชายคนนี้เขาเหมือนกับว่ามีเหมือนกันประมาณนี้แหละ มีเหมือนฉันไม่แน่ใจว่าจริงไม่จริงตรงเนี้ยนะแต่พอดีว่าฉันไม่ทราบอะเพราะว่าฉันบังคับตัวเองไม่ได้ไงแต่ถ้าจริงฉันก็จะบอกว่าเหมือนกับว่าฉันอยากบอกให้รู้เฉยๆอย่างเงี้ยบอกว่า ฉันมีเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยฉันจะบอกว่าฉันไม่ได้เหมือนกับว่าเจตนาเอารูปมาลงอะไรไม่ใช่นะด้วยว่าฉันมีภาวะจิตใจที่ผิดปกติ ภาวะจิตใจฉันไม่ค่อยดีอะเหมือนกับว่าฉันมีเจโตปริยญาณไง ฉันเหมือนกับว่าที่ฉันพูดก็เหมือนกับว่าเขาให้ฉันเหมือนว่าพูดไปอะไรประมาณนี้ดีกว่าเหมือนกับว่าไม่ได้อะไรเลยกลับมามันอาจจะไม่ได้ได้อะไรเลยที่พูดใช่ไหมล่ะแต่อย่างน้อยก็ไม่ต้องทนทรมานไปทั้งชีวิตอย่างเงี้ย ฉันคิดแบบนั้นไง มันก็เลยเป็นอย่างนี้เลย ไม่ต้องตกใจไป โอ้ยทาอะไรนักหนาวนะ <laughs> ต้องทาครีมมาดีเพราะว่าชีวิตอยู่ได้เพราะครีมจริงๆไม่ได้อยู่ได้เพราะครีมหรอก อยู่ได้เพราะสบู่อาบน้ำด้วยสบู่อาบน้ำยาสีฟันแปรงสีฟันน้ำเลเซอร์ลีน้ำยาล้างปากถ้าจะไปโลตัสก็ถูกกว่า แต่ก็ต้องบอกเลยว่าจ้าว่าไม่มีแพ็คหลอดใหญ่ ผลิตมาโดยเฉพาะสำหรับโลตัสที่ฉันไปนะมันไม่มีหลอดใหญ่อะ โลตัสที่ไหนรู้วะ ไหนวะ ไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้พ่อขับรถพ่อจะเป็นคนขับรถพาฉันไปฉันจำไม่ได้หรอก อ๋อฉันจำไม่ได้ว่าพ่อฉันขับรถพาไปไหนฉันจำไม่เคยได้เลย ต้องถามพ่ออีกทีหนึ่งว่า ที่ไหน จะแบ็คแพ็คแล้วฉัน อยากจะย้ายไปอยู่เมืองนอกเมืองนา <laughs> เงินก็ไม่มี <laughs> จะหนีไปแล้วถ้ามีตังค์ก็ไปพูดอะไรได้จะบอกเลย โอ้ยเบื่อ ทุกทรมานต้องมานั่งพูดอีก เข้าใจปะล่ะ ไม่ทาลิปมันใช่ปะก็พอดีเวลาที่เราบ้วนปากเนี่ยผ้าไอ้ที่น้ำยาล้างห้องน้ำมันแถมน้ำยาผ้านุ่มมา กลิ่นเตะจมูกมากอะ